You're listening to Overwatch Thailand podcast. Podcast for Thailand community of Overwatch.
มาอัปเดตเรื่องราวใน Overwatch League กับผม บอย Eco Healing
และผม พุทธโอพุโต คุณกำลังฟัง On The League Overwatch League Podcast
เป็นที่น่าเสียดายหรือจะดีใจอันนี้ผมก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับก็สัปดาห์ที่หกถูกยกเลิกไปด้วยการมาของโควิดนะฮะเลยทำให้ทุกอย่างที่อยู่ในโซนยุโรปรวมถึงอเมริกาด้วยเนี่ยต้องยกเลิกไปหมดเลยนะฮะก็
อืมมันก็
<laughs> ยังไม่ได้แข่งกันเลยเนอะ
ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เงียบเหงานะสำหรับวงการ Overwatch
อืมหายไปเลย
ครับ
<laughs> ในคืนที่อาจจะต้องแบบเออตื่นขึ้นมาดูก็ ก็หายไปเลย ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะเพราะรู้สึกแปลกๆเหมือนกันอืมแต่ถึงกระนั้นนะครับก็ไม่ใช่อ่าใช่ว่าจะหายไปเลยนะทางประธานของ Overwatch League รวมถึงและรวมถึงทีมงานด้วยแหละครับก็พยายามที่จะบอกข้อมูลข่าวสารกับเราออกมาอยู่เรื่อยๆนะฮะว่าถึงสถานการณ์ตอนนี้แล้วพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่แล้วก็ล่าสุดนะครับผมก็ได้มีการพูดถึง สิ่งที่จะเป็นไปหลังจากที่มีการ cancel การแข่งขันในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนที่จะถึงนี้นะฮะออกไปก่อนล่าสุดก็เป็นรองประธานนะครับผมของ Overwatch League ได้ออกมาประกาศเกี่ยวกับการที่จะนำแมตช์มาแข่งขันเริ่มในวันที่ยี่สิบสองถ้านับตามเวลาประเทศไทยนะครับมีนาคมนี้ที่จะถึงนี้นะครับ ทีนี้ครับพุทธ
ครับผม
พุทธคิดยังไงเกี่ยวกับการตัดสินใจของทางทีม Overwatch League ที่จะ cancel ออกไปแล้วก็จะใช้วิธีการแข่งออนไลน์เข้ามาแทนนะครับ
พุทธมองว่าแบบเนี้ยมันจะมันจะมีความอืมได้เปรียบเสียเปรียบเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือทุกคนต้องอยู่ในพื้นที่ที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบ Gaming House ของตัวเองถูกไหมครับ ซึ่ง Gaming House ของแต่ละคนก็อยู่ตามแต่ละเมืองถูกไหมครับ แต่ทีนี้บางทีมบางทีมยกตัวอย่างเช่นเอ่อ แอล เอ อย่างเงี้ย แล้วก็ Dallas อย่างเงี้ย คือทีมในกลุ่มเขาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเกาหลีป่ะครับ ถ้าไม่ผิด division ของพวกเขา
ในกลุ่มในกลุ่มนั้นจะเป็นแวนคูเวอร์เป็นซานฟรานซิสโกเป็น แอล เอ Gladiator ครับจะเป็นโซนนี้
อ๋อ เออแต่ผมสงสัยนะทำไมทำไมทำไมทีมพวกนั้นถึงไม่ได้ลงแข่งเหมือน เหมือนกับที่เขาเล่นกันอยู่ตอนเนี้ยครับ ผมสงสัยอยู่เหมือนกัน
คือมีไม่ใช่ว่าการที่ไม่ได้อยู่ในดิวิชั่นเดียวกันจะไม่มีโอกาสได้เจอกันนะฮะแต่จะมีโอกาสได้เจอกันอยู่บ้างแต่จะน้อยกว่าคนที่อยู่ในดิวิชั่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ
อืม
ไม่แต่ผมสงสัยประมาณว่าแบบ เออเขาก็เป็นทีมเมกาอะไรเงี้ยครับ แต่ทำไมเขาถึงถึงไม่ได้ลงแข่ง
ครับ
แบบคืออยู่ใน division เดียวกันถูกไหมครับ
อืม
สมมติว่าในสัปดาห์แรกที่เป็นดัลลัสครับ ไอ
ครับ
ไม่สัปดาห์ที่สองสิ ที่เป็น homestand ของดัลลัสเนี่ย
ครับผม
มีแข่งดัลลัสซานฟราน แอล เอ Valiant หลังจากนั้นก็คือทีมพวกเนี้ยหายไปเลย
อืม อ๋อ
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีทีมพวกแบบ
อันนี้อืม
หน้าเดิมๆแข่งกันอยู่ประมาณห้าสัปดาห์ได้
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการจัดอ่า home home stand ด้วยแหละครับน่าจะแบบไม่ได้ไปอย่างอย่างดาลัสก็คือจัดรอบนั้นไปแล้วก็ทิ้งห่างไปเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ
น่าจะเป็นทางส่วนนี้ด้วยที่จะมีเขาเรียกว่าผลเข้ามาว่าทีมไหนจะได้แข่งก่อนหลังด้วยอะฮะ
อืม
ซึ่งเอาจริงๆมันก็ดูจะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ด้วยเนาะสำหรับทีมที่ต้องแข่งติดติดกันหลายอาทิตย์กับอีกทีมหนึ่งที่แบบแข่งกันไปแล้วก็หายหน้ากันไปเลย
เพราะว่าตอนก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนที่จะมีก่อนที่จะอ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ทาง Overwatch League เขาย้ายเขาจะย้ายไปจัดที่เกาหลีเพื่อแก้ปัญหาเรื่องโควิดที่เกิด
อืม
ขึ้นในประเทศจีนถูกไหมครับ เราผมผมเห็นทีม
ครับผม
Los Angeles Gladiator เนี่ย เขาได้ไป boot camp ที่เกาหลีตอนนั้นด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
ซึ่งผมรู้สึกว่า เออ Gladiator ต้องเจอกับเอ่อโซมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม
อืมครับ
ก็เลยสงสัยว่าอ้าวพวกทีม Los Angeles เนี่ย เขาต้องเขาเขาอยู่ในกลุ่มเกาหลีแล้วครับหรือยังไง
อ๋อก็อย่างอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยครับว่าเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นครับแต่ว่า มันจะมีโอกาสที่จะได้เจอนอกกลุ่มด้วยครับผม
อ๋อยังมีโอกาสได้เจอนอกกลุ่มด้วยอ๋อ
ใช่ครับ มีโอกาสที่จะได้เจอนอกกลุ่มนอก division มีมีแน่นอนครับแต่ว่าโอกาสจะน้อยมากๆแค่นั้นเองครับ
อืม
อืม
ถ้าถ้าถามว่าคุณคิดยังไงกับการยกเลิกไปจัดออนไลน์ผมก็ยังรู้สึกว่า เหมือนเดิมอะครับ มันเป็นเรื่องของมันจะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ เพราะตอนเนี้ย มันจะมีเรื่องของ player บางพื้นที่ที่จะได้เกิดเกิดความเสียเปรียบ อย่างเช่น อ่ายกตัวอย่างนะ อย่างทีมที่อยู่ใกล้เซิร์ฟเวอร์ที่สุด ping เขาจะน้อยมากๆ แต่ทีมที่อยู่ไกลไปเลยนะครับ เขาจะต้องรับกับ ping ที่สูงสูงขึ้น ก็คือ
เอ๊ะมันจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับพุทธ
ยังไงครับ
เป็นการที่แบบว่า เป็นการแข่งออนไลน์แหละแต่ว่าทุกเครื่องก็จะมาอยู่กันที่อ่า แอล เอ กันหมด
อืม ผมไม่ ผมไม่คิดว่าทุกทีมจะมารวมตัวกันที่ แอล เอ นะครับ ในเมื่อเขามี gaming house อยู่แล้ว
อืม
ยกเว้นว่าเขาจะยอมลงทุนเพิ่ม
ก็อืม
และอีกอย่างคือตอนนี้
ก็คือจะเป็นการแข่งบ้านใครบ้านมันอย่างเงี้ยแหละครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ และอีกอย่างในตอนนี้คือพื้นที่
อืม
เขาเรียกว่าอะไร พูดว่าตอนเนี้ย ทุกคนเขาพยายามที่จะไม่เดินทางทางเครื่องบินกันนะครับ มันเสี่ยง
อ๋อครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันที่เราจะได้เห็นในช่วง weekend นี้ก็คงจะเป็นอะไรที่แบบเห็นแต่ gameplay อย่างเดียวเลยนะเราน่าจะได้
ใช่ครับ เห็น gameplay กับ desk
ไม่น่าจะได้เห็นหน้านักกีฬากัน
ใช่จะไม่เห็นหน้านักกีฬาไม่เห็น reaction นักกีฬาเลย
อ๋อมันก็จะแห้งๆไปเลยนะฮะ
แต่เขาอาจจะมีการ ให้นักกีฬาทุกทีมเปิดเว็บแคมก็ได้ครับ เหมือนที่ตัวของ
เออ
Contender เกาหลีทำอะครับ
เออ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 ก็เป็นไปได้นะ
ผมว่าน่าจะมีแบบนั้นนะ น่าจะมีแบบนั้น แล้วที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือ
อืม
การจัดแข่งขันเกมโดยปกติแล้วมันจะต้องมีกรรมการถูกไหมครับ ที่เป็นคนคอยดูแลว่าแบบนักกีฬามีปัญหาในห้องแข่งต้องแบบ
ครับผม
ยกมือเรียกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
ผมอยากรู้ว่าเขาจะจะจัดการมันยังไง สมมติว่านักกีฬาต้องการ pause เดี๋ยวนั้น อุปกรณ์มีปัญหาเดี๋ยวนั้น เขาสามารถเช็คได้ไหมว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจริง มันแฟร์ กับฝั่งตรงข้ามไหม หรือมันเป็น tactic สมมติว่า
อืม
เอ้ย เรารู้ว่า team fight เราอันเนี้ยเสียเปรียบ เราแกล้งบอกว่าเมาส์เรามีปัญหา
<chuckles>
แล้วก็ให้คนทุกคนเลย ให้เพื่อน และในระหว่างที่ pause อ่ะ ก็นั่งประชุมกันว่าจะเอายังไงกับ fight นี้ให้ชนะ อะไรเงี้ย มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ
เออครับผมเว้นเว้นเว้นแต่ว่า Blizzard จะส่งคนไปประจำตามแบบ
ใช่อันนั้นนะพุทธคิด แต่คือ
พื้นที่
ปัญหาคือ คนที่เป็นกรรมการเนี่ย ต้องแบบเสียสละตัวเองมากเลยนะ กับการเดินทางไป
ครับ
อะไรอย่างนั้นนะครับ ถูกไหม
อืมจริงจริงจริง
แต่ ไอเรื่องอินเทอร์เน็ตอะไอเรื่องเรื่องเรื่อง ping อะผมได้ยินมาว่าดัลลัสอะ เขาซื้อเซิร์ฟเวอร์มาเลยเว้ย
โอ้
แอบได้ยินมานะ แต่ว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับ เขายอมลงทุนขนาดนั้นเขา เหมือนประมาณว่าเออเขามีทั้งทีม Call of Duty League และ Overwatch League ถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ทั้งสองลีกอะเปลี่ยนเป็นแข่งออนไลน์ทั้งคู่ แล้วเขาเลยเห็นว่า
อืม
ping เนี่ย ส่งผลต่อนักกีฬามาก เขาก็เลยยอมทุนเพื่อสองทีมนี้เลย
ว้าว
อืม ผมได้ยินมาอย่างนั้นนะ ผมรู้สึกว่าปีนี้ดาราค่อนข้างลงทุนเยอะนะ เพราะว่า Quality League ทีมเขาก็เป็นทีมระดับ top สามเลยครับ อืม
ว้าว
โอเราก็เห็นผลงานไปแล้ว ผมเพิ่งดูย้อนหลังมา อะไรเงี้ย ก็ก็ใช้ได้
อืม
นะครับ ก็ใช้ได้
อืม
แต่แต่กลัวปัญหาเรื่องนั้นแหละ เรื่องเรื่องความแฟร์ในการเล่น แล้วก็เรื่อง ping ที่จะส่งผลกับนักกีฬาบางคนอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟแลนเหมือน Overwatch League ครับ Overwatch League เป็นเซิร์ฟแลนแบบมันยิงตรง
อืม
เหมือนกับ World Cup อะครับ มันไม่ต้องผ่านอินเทอร์เน็ตเลย
ครับ
มันเล่นโดยไร้อินเทอร์เน็ตได้เลย
อืม เนอะก็ยังไงก็คงจะต้องเป็นทางนี้ทางเดียวแล้วนะที่จะทำให้ มันยังสามารถแข่งต่อไปได้ถ้าถ้าไม่อย่างนั้นกระทบต่อ World Cup สิ้นปีแน่ๆครับ
อืม แต่ผมว่ามันก็คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วแหละในการแก้ปัญหานะตอนนี้คือต้องเปลี่ยนเป็นออนไลน์
ใช่ฮะแล้วก็เลยกลายเป็นว่า cancel อ่า All Star ให้ไปอยู่ในช่วงของท้ายซีซั่นไปแล้วรวมถึง อ่า mid season ที่จะจัดในช่วงกลางกลางฤดูกาลนะก็ถูก cancel ไปก่อนก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาเล่นกันแข่งกันในช่วงไหนหรือว่าจะ cancel ถาวรไปเลยนะฮะ
อืม
โอเคมาทีนี้ในเรื่องของ Hero Pool นะฮะจากเดิมที่ไม่มีการแบ่งสัดส่วน ในฮีโร่ที่เลือกใช้มากหรือน้อยนะฮะ ตอนนี้ได้มีการแบ่งสัดส่วนเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ หนึ่ง ticket ในการที่จะนำลงไปเสี่ยงนะฮะ แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ สอง ticket ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ สาม ticket และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปที่เล่นนะฮะ จะได้รับ สี่ ticket ในการสุ่ม ผมว่ามันแฟร์ขึ้นนะครับ พุทธใช่ไหม
จริงๆผมเห็นด้วยกับเรื่องนี้นะ จริงๆผมจะพูดตั้งแต่สัปดาห์ก่อนๆแล้ว
อืม
เรื่อง
อืม
draw hero pool ครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
อย่างนี้ตัวละครที่มันเล่นน้อยแต่มันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มัน มันก็มีโอกาสจับเท่ากับตัวที่เล่นมากๆเลยสิ อะไรเงี้ย ทำไมเขาไม่แบบ
ใช่มันเลยไม่ make sense เลย
ตอนตอนแรกอะผมไม่รู้นะว่าเขาโยนไปทั้งหมดอะ สี่ใบทุกตัวเลย พอไปดู
อืม
วิดีโอถึงรู้อะครับ แล้วแบบผมคิดในใจ เฮ้ย ทำไมไม่แบบตัวละครที่มันเล่นน้อยก็ ทำให้โอกาสมันน้อยลงหรืออะไรเงี้ย
เออ
เหมยมันเลยไม่โดนแบนสักที
<laughs> คืองงมาก
แต่ก็ถือว่าเป็นการ adjust หรือปรับตัวที่ดีนะครับ ของทางลีกนะ
ก็ยังดีนะที่เขายังปรับทัน เพราะไม่งั้นมันก็ไม่มีค่าอะไรเลยอะฮะ การที่จะเลือกเล่นมากหรือเล่นน้อย แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปคุณก็มีสิทธิ์เท่ากันอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ เนอะ ก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นไป อ่ะ โอเคครับผม ในเมื่อสัปดาห์นี้ก็มันก็ไม่ได้มีการแข่งอะไรฮะ เราก็ <laughs> ไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกันนะฮะ ก็เลยเข้าสู่ช่วงของการ อ่า พิดิกกันเลยแล้วกันนะฮะ โดยแมตช์แรกนะฮะ อันนี้เขาขึ้นไว้ว่าเป็น Host by Overwatch League นะฮะ
Host by Overwatch โอเค
<laughs> แมตช์แรก ใช่ฮะ
ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วเลย
แมตช์แรกเป็นการเจอกันของ Seoul Dynasty แล้วก็ San Francisco Shock ฮะ
ถือว่าสัปดาห์นี้แข่งน้อยนะ
แข่งน้อยแข่งน้อย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะพูดไอ้เรื่องสัปดาห์ถัดไปอีกทีนึง
<laughs>
<laughs> ไอ้ที่เราเจอตารางกันพรึดลงมาเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคุยตอนสุดท้ายนะ น่าจะต้อง ได้คุยกันหน่อยอันนี้ <laughs> โอเค อ่ะ มาที่ตอนนี้กันครับผม พูดว่าสองคู่นี้ยังไงฮะ
ตอนนี้โซได้เปรียบครับ ในความรู้สึกคุณนะ ได้เปรียบตรงนี้ว่าเขาได้เห็น
อืม
เอ่อ สิ่งที่ซานฟานทำใช่
ทีมก่อนหน้านี้
ซานฟานได้ ได้ลงมือทำใน
อืม
เอ่อ ดาลัสโฮมสแตน
ครับ
คราวเนี้ย แต่ถ้าถามผมจริงๆอ่ะ ผมก็ยังเชื่อมั่นในเบอร์หนึ่งอยู่ดี เบอร์หนึ่งก็คือเบอร์หนึ่ง
อืม
คือโซต่อให้เขาจะซื้อโปรฟิตไป
อืม
เกรเชอร์ไป แต่ปีที่แล้วเราก็เห็นครับว่า สองผู้เล่นคนนี้เขาก็ไม่ได้ มี Impact ชนิดที่แบบทำให้ซานฟานเหนื่อยครับ
อืม ครับ
ก็เลยยัง ยังเชื่อมั่นว่า แมตช์นี้ซานฟานน่าจะกิน และกินขาดด้วย
อืม เนอะ เพราะว่าอย่างน้อยไอ้พวกตัวที่ถูกแบนในสัปดาห์ที่แล้วก็กลับมาแล้วฮะ
ใช่ใช่
ซึ่งซานฟรานซิสโกก็ทำได้ ได้ ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ อยู่ในระดับ top ๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นซานฟรานซิสโกช็อคก็น่าจะเอาชนะโซไปได้ แต่อาจจะเป็นที่แบบเราจะได้เห็นเซอร์ไพรส์จากโซก็ได้นะ ใครจะไปรู้อาจจะแบบ สามหนึ่ง อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือสามสอง
อืมก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่เหมือนกันเนอะ โอเคครับ มาที่คู่ถัดไปครับผม แอล เอ Gladiator นะครับ เจอกับ แอล เอ Valiant ครับ สองคู่พี่น้องครับ <laughs> จาก แอล เอ ครับผม
โห ต้องบอกว่า คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่ถ้าพูดกันตามแบบทฤษฎีแล้วหลายๆคนก็ให้ Gladiator ชนะนะ
อืม
ผมก็เช่นกัน
ครับ
แต่ถ้าเกิด
อืม
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าวาเลียนก็แข่งมาแค่สัปดาห์เดียวแล้วก็พัฒนาตัวเองมา น่าจะนานพอสมควรนะครับ
อืมครับ
อีกอย่างหนึ่งทีมนี้อย่างทีมวาเลียนเนี่ยมี support ที่ผมอยากให้ทุกคนจับตามองคือลาสโตรตำแหน่ง flex support นะครับ
อืม
คือผมไปดูย้อนหลังตอนที่เขาเจอกับดาลัสต้องบอกว่าฝีมือการเล่นอนาของเขานี่สุดยอดสุดยอดมากๆ
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาได้เล่นน้อยคนเลยไม่ค่อยได้จับตาเขาสักเท่าไหร่
อืม
ก็ถ้าให้ทายผลจริงๆไงก็ Gladiator อยู่ดี แต่ว่าผมอยากให้จับตาดูแผงหลังของวาเลียนเอาไว้นะครับ น่าทำให้ Gladiator เหนื่อยได้
อืม ส่วนตัวผมเองผม ผมคิดว่าคือมันยากมากๆเลยด้วย performance ทั้งสองทีมมันอยู่ในระดับที่แบบเกือบๆแบบคู่คี่สูสีกันเลยอ่ะ
อืม ส่วนตัวพุทธไม่คิดอย่างนั้นนะ ส่วนตัวพุทธให้ Gladiator เป็นแบบทีมแบบมาเอาแชมป์ซีซั่นเนี้ย
อืม โอ้
แต่วาเลียนนี่คือสำหรับพุทธคือให้มาเป็นแบบเป็น wild card อะครับ
จริงครับพุทธมอง
เหมือนแบบเออ
Gladiator แบบถึงถึงขั้นนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ถึงขั้นนั้นเลย
อืม
เขาว่าแท้งนี่
โอเค
โอ จี นี่ถือว่าเป็นแท้งที่แบบแนวหน้าของโลกเลยครับ มีอะไรอีกอะเขาซื้อแท้งมาจากเอ่อทีมไหนนะทีมซื้อมาจากปารีสนะครับ
อืม
จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
ครับ
แต่อ๋อ L Cloud Cloud อะไรสักอย่าง L L Cloud สักอย่าง
อ๋อเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
เรา Al Cloudy เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ คนนั้นเล่นเล่นแท้งเก่งมาก
อ่า
โดยเฉพาะไลฮาร์ดส่วนวินสันนี่ก็ต้องยกให้โอ
อื ม
จี เลย ก็เป็นอีก
อืม
ส่วน off tank Space นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ทุกคนก็รู้ความ
ครับ
ความฝีมือเก่งของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ดี พี เอส ดี พี เอส ก็มีอ่าเบิร์ดดิงกับมิลเลอร์เบิร์ดดิงเนี่ย
ครับผม
ผมว่าความเสถียรเขาต่ำหน่อย แต่ผมมองว่ายังไง ดี พี เอส เขาก็ดีกว่าดีกว่าวาเลียนแน่นอน ส่วน support นี่เอ่อ support เป็นบิ๊กกูสกับแช็คป่ะครับ ใช่ป่ะ
ครับครับใช่ครับ
เออสองคนนี้ก็เราก็รู้ว่าโอ้โหเรื่องความเป็นดูโอที่สุดละ
คู่นี้เล่นกันมานานเนอะ แต่แต่อะไรรู้ไหมครับที่ผมรู้สึกว่า แอล เอ Valiant จะแบบจะจะจะพอแบบสูสีได้
ทำไมล่ะครับ
เพราะผมเห็นผมเห็นเรน
เรน
เรน support จาก แอล เอ Valiant นะที่ที่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะฮะ
อ่าอ่าอ่าเรน
อ่ารวมรวมถึง เค เอส เอฟ ด้วยฮะ ดี พี เอส คนคนคนเก่าอะฮะที่ที่เล่นอยู่บ่อยๆ ผมรู้สึกว่าการกลับมาของเขาเนี่ยครับผมรู้ไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าเขาเล่นเล่นดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับ เค เอส เอฟ รู้สึกได้ว่าเขามี pool ฮีโร่ที่มากขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วด้วยซ้ำนั่นเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่แน่คือแบบ แอล เอ Valiant น่าจะ น่าจะเอาชนะ แอล เอ Gladiator ไปได้นะ
แต่ปัญหาคือพุทธมองว่า main tank ของวาเลียนนะครับโดยเฉพาะตัวของกิ๊กเนี่ย
อืม
เป็นจุดอ่อนที่ทำให้วาเลียนน่าจะแพ้
ครับ
คือ support กับดี
อืม
พี เอส อะอย่างที่อีโคบอกครับคุณเห็นด้วยเลยแบบ
ครับ อืม
เป็นแบบโอ้ประทับใจอะดูแล้วประทับใจแต่พอเห็น
ครับ
main tank เล่นเท่านั้นแหละ <laughs> ผมคิดในใจ
<laughs>
ซื้อ main tank เถอะแล้วทีมนี้จะเป็นทีมที่เก่งมากๆ
เออ นะ ก็เท่ากับว่าเสียงเราก็แตกกลับไปคนที่ละทางนะฮะ <laughs> โอเคครับ ต่อไปนะครับในวันที่สองครับผมเป็น แอล เอ Gladiator เจอกับ Seoul Dynasty ครับผม
ให้อีโคก่อนเลยโยนโยนโยนก่อนเลย
อืม <laughs> ไม่รู้นะ ผมกับ แอล เอ Gladiator เนี่ยมันรู้สึกกันไม่ค่อยถูกชะตากันตั้งแต่ <laughs> ไม่รู้ด้วยเพราะอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีผู้เล่นไม่ถูกใจป่ะครับหรือไง
อืม มันไม่ ผมไม่รู้ว่าผมว่าน่าจะติดภาพจากแบบปีที่แล้วมาที่เวลาดารัสเจอทีมนี้ที่ไร <laughs> มันจะเป็นอะไรที่ตึงตลอดเลย ผมเลยรู้สึกแบบไม่อยากดูทีมนี้แข่ง มันคือ คือเข้าใจว่ามันเป็นทีมที่เก่งทีมนึงอะ แต่มันเป็นเกมที่แบบ เป็นทีมที่แบบ มันขี่ดารัสมาโดยตลอดอะฮะ มันเลยรู้สึกว่าคนแบบที่เป็นแบบเชียร์ดารัส
อืม
มันก็เลยรู้สึกแบบ อืม กับทีมนี้ไปหน่อย
อืม
<laughs> ก็เลย นะ แต่ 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 แต่ถ้าตัดอะไรหลายอย่างไปอะนะ ผมก็ว่า แอล เอ Gladiator มันก็คงแบบจะชนะโซลได้แหละ
คู่นี้ คู่นี้ตอบยากตอบยากตรงไหนหรือว่าเพราะว่าผมไม่รู้ว่าน้ำหนักของโซตอนเนี้ยมันมันหนักไปทางไหนคือแบบว่าอืมเหมือนโซเขาแบบเขาอัปเกรดทีมอะครับแต่ผมอยากอยากรู้ว่ามันเข้าขากันหรือเปล่า
อืม ครับ อืม โอ้ แต่เขามีเวลาซ้อมนานเลยนะฮะ
ซึ่งตัวของผมผมดูอ่ะอย่าง Watch Point ล่าสุดอะครับอ่าตัวของซูเปอร์เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาบอกว่าสไตล์การเล่นของฝั่งเอเชียไม่เหมือนอเมริกาเลยนะ
ครับ
ตอนที่เขาไปไปบูตแคมป์ซึ่งเขาก็เท่าที่เขาดูเขาก็บอกว่าเขาคิดว่าทีมฝั่งอเมริกาเก่งกว่าผมก็เลยคิดว่าอืมถ้าเอาตรงก็ยังยังอยากเลือก
อืม
Gladiator มากกว่าเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบในตัวโซเลยคือเรื่องของโค้ชครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเราจะเห็นว่าโซเป็นทีมที่แบบเราไม่เห็นพัฒนาการอะไรของเขาเลยอะเวลาเขาอยู่ในจุดที่แย่
อืม
เราจะเห็นแต่แบบ
อืม
มันเป็นเรื่องของผู้เล่นแบบอยู่ดีก็โดดเด่นขึ้นมามากกว่าแต่เรื่องแผนเรื่องอะไรที่มันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยดูแล้วแบบแพ้เขาเรียกอะไรอะแบบ
ครับ
มาตรฐานสูงอะไรเงี้ยในรูปแบบของทีมอะผมว่าโซทำไม่ค่อยดีนะ
ครับ อืม
เพราะว่าช่วงเวลาที่โซเฉิดฉายเราจะเห็นไหมว่ามันจะมีผู้เล่นคนเดียวที่โดดเด่นขึ้นมาเช่นเฟลต้า
อ่า
ฟิชเชอร์อย่างเงี้ย
ครับ
เราจะไม่เห็นแบบเฮ้ยโซหูเล่นกันเป็นทีม
อ
ระเบียบจัดเลยอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี
ืม อืม
สิ่งที่โซขาดเลยคือขาดผู้นำครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาแก้ปัญหาเรื่องนั้นแล้วหรือยัง
เนาะก็ต้องมารอดูกันนะเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ในตอนนี้เราก็แทงกันไปว่าเป็น แอล เอ Gladiator ไปก่อน
อ่าผมแทงคาร์ดิเอเตอร์ไปก่อน
นะฮะ แทงนะพูดเหมือนตอนนี้เรากำลัง
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ <laughs> เออ โอเค คู่สุดท้ายนะครับผม แอล เอ Valiant เจอกับ San Francisco Shock ครับ
โอ้ยไม่ต้องตอบเลยตอบไปเลยครับ เอส เอฟ
เนาะ แน่นอนเนาะ
กดกดแบบกดกระดิ่งรัวๆกิ้ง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 ยังไงก็ต้อง เอสเอฟอะคู่
กริ๊ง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 
คู่นี้ก็ต้อง เอส เอฟ แบบ
แน่นอน
มันคนละสเกลแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
มีอาจต้านทานได้อีกแล้วเนาะ
ใช่ที่ไม่รู้ดิผมว่าซานฟรานซิสโกช็อคเป็นทีมที่ safe ที่สุดที่เราจะบอกว่าชนะคือพูดไปแล้วใครๆก็เชื่อว่าชนะ
อืม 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 จริง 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 นะฮะ ก็อันนี้ก็คือในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับ มาพูดถึงสัปดาห์ที่แปดกันหน่อยครับพุทธ พูดเห็นตารางที่สัปดาห์ที่แปด ที่เก้า ที่สิบ ที่สิบเอ็ด สิบสอง เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เห็นเรียบร้อยแล้วครับ
เราจะทำไงกันดีครับพุทธ
โอ้สิบหกคู่ต่อสัปดาห์ จากใจคนที่ดูทุกคู่อย่างผมนะ โอ้ทรมานจิตใจเหลือเกิน
คือนอกจากจะดูแล้วเนี่ย คือถ้าดูให้สนุกมันก็โอเค เราแค่ enjoy กับเกมกันนั้นมันจบไป แต่ได้ ถ้าจะดูแล้วจะต้องมานั่งคิดวิเคราะห์นี่เป็นอะไรที่แบบ
เอ่อ คือผมต้องดูและวิเคราะห์ไงมันอาจจะต้องเกิดปัญหาเหมือนซีซั่นที่แล้วอะดูเฉพาะคู่ที่เราคิดว่าได้อะไรแทน
โอ้โห อืม อืม เนอะ
เห็นแล้วเหนื่อยอะเห็นตารางแล้วเหนื่อยเลยอะ
อืม อันนี้ อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่มีเวลาดูเยอะเลยเนอะ ให้ดูคู่ที่แบบจะได้อะไรมากกว่าเนอะ
อืมแต่จริงๆ
เออนี่เป็นคำแนะนำที่ดีเหมือนกัน
ในฐา ในฐานะคนที่ดูเอาสนุกด้วยนะส่วนใหญ่คนที่ดูเอาสนุกอ่ะจะอยากดูทุกคู่
อืม อืม
จะไม่ค่อยอยากดูไม่อยากเลือกดูยกเว้นว่าทีมเนี่ยไอ้สองสองทีมนั้นนะไม่มีทีมไหนเชียร์เลยอันนั้นก็จะข้ามไปเลยอ่ะสมมติว่าเราเรารู้ว่าบอสตันเจอกับเอ่อยกตัวอย่างนะอย่างผมคิดว่าทีมบอสตันเจอกับดัลลัสอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าสองทีมนี้ไม่ไม่เก่งเลยอะดูแล้วแบบอาจจะได้ความกาวกลับมาก็เลือกที่จะไม่ดูอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
กลัวว่าดูแล้วจะสมองบวม <laughs> อะไรแบบนั้นนะ
เออ แต่คือแบบ อ่าไม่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 ใช่แค่พวกเราจะบ่นๆกันนะ แต่ว่าผู้ชม Overwatch League ก็ เขาเขาเขาก็พูดกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ถึงแมตช์ที่แบบมันแข่งแบบแน่นแบบ ยาวเหยียดตั้งแต่ช่วงกลางคืนไปจนถึงช่วงแบบเกือบเที่ยงของอีกวันเลยนึงคือมันแบบ เราจะต้อง <laughs> เราจะต้องทำยังไงกันดีฮะกับเรื่องนี้ ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมฮะ
มันยากอะครับ พูดว่าเขาน่าจะ
อืม
ที่เขาทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาต้องการแก้ปัญเขาเรียกเออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า เหมือนเขาต้องการแก้ปัญหาตรงที่ว่าเขาอยากให้มันจบเร็วๆให้ได้มากที่สุดอะ
อืม เพราะมันก็ถูก cancel ไปเยอะเนอะ
อ๋อเออชดเชยที่ cancel ด้วยครับ
ใช่ แล้วก็แข่งไหนจะทีมที่ต้องอยู่จะต้องแข่งกันในสัปดาห์นั้นด้วยเนอะ มันเลยกลายเป็นโอ้โหอัดมาซะแบบ เข้าใจละ <laughs> นะ
เพราะว่าพอเป็นสัปดาห์ที่สิบสี่เราจะเห็นว่าตารางมันปกติแล้ว
อืม ใช่ครับ
ก็รอลุ้นแล้วกันนะว่ามันจะกลับสู่สภาวะปกติเมื่อไหร่
แต่คือถ้ามันไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยนี่จะเป็นปัญหาอีกอีกแย่แย่แน่ๆฮะ ไม่งั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบ มันจะเป็นซีซั่นที่แบบ เละตุ้มเป๊ะแน่ๆฮะ เพราะการที่แข่งหนักแข่งเยอะขนาดนี้มันมันมันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่เลยฮะ
อืมใช่ครับ แต่ว่าพูดว่ามันจะเป็นแค่ช่วงนี้แหละครับช่วงสัปดาห์ที่
อืมก็เนอะ
แปดถึงสิบสองพูดคิดว่าเขาต้องการชดเชย
ครับ
หกสัปดาห์ที่มันหายไปครับแค่นั้นเอง
อืม โอเคเนาะ
แล้วหลังจากนั้นมันจะแข่งแค่สัปดาห์ละแปดคู่
อืม นะฮะ ก็ขอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติโดยเร็วนะฮะ รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ <laughs> หนักหน่วงกันอยู่เหมือนกันนะครับ ครับผมไงก็ฝากถึงผู้ชมที่ ผู้ไม่ใช่ผู้ชมสิครับ ผู้ฟังนะฮะ ที่อยู่ทางบ้านครับ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันให้แข็งแรงด้วยแล้วกันนะครับ นะ จากความเป็นห่วงของพวกเราทั้งสองคนนะครับ
ครับ
ยังไงอยู่บ้านว่างๆก็เนี่ยมาฟังพวกเราพูดคุยกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ เข้ามาพูดคุยเข้ามาถามไทยกันนะฮะ เราจะได้นำมาคุยกันเนอะในสัปดาห์ถัดไปนะ